งามคักจ้ะ เหลืองอุ้ยหุ้ยสดกินน้ำเพิ่นเนาะ สวยมากตัวนี้ เป็นขาเบิร์ดทุกตัวจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้มื้อใดเมนูไข่ลูกเป็ดเวียดนามจ้ะหรือว่าไข่ฮ้างฮังเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสิเอิ้นไข่ลูกก็ได้เนาะจ้ะ ไข่ลูก นี่ อันนี้เป็นระยะสองนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่จ้ะ แกะให้ดูก่อน ปอกไว้ก่อนสามหน่วย มันจังเร็วเนาะจ้ะนี่ นี่อันนี้เพิ่นเป็นขนแล้วจ้ะเป็นขนเป็นขาอ่อนๆ เห็นไหมทุกคน อันนี้แหละแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมแต่ว่าเราไม่กล้าทานเนาะจ้ะ เฮากินหมองไข่แดงเพิ่นเนาะจ้ะนี่ นี่ สดเลยจ้ะ หืม หืม ผักแพรว หืม แจ่วข่าจ้ะ เป็นแจ่วซีฟู้ดใส่ข่า เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะธรรมดา แล้วก็ใส่หัวข่าลงไปตำตำใส่น้ำ หอม อร่อยมาก หอมข่า ไข่ลูกกับมันๆจ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะ เหลืองอุ้ยหุ้ย นี่ เป็นขาเลยจ้ะพี่น้อง อืม แล้วดิ แจ่วข่าถ้าใครอยากเฮ็ดนะจ๊ะ น้ำจิ้มข่ากินกับไข่ลูก อันนี้ม้วยเบิ่งมาจากช่องพี่ตั้มเด้อจ้ะไปดูช่องพี่ตั้มมี่ได้เลยนะคะตั้มมี่หิวข้าว นี่ ตัวอ่อนเพิ่นเนาะจ้ะ เป็นขาแล้วจ้ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะเมื่อกะต้องขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินนำเด้อจ้ะขอโทษหลายๆจ้ะ ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆนำหมวยเด้อจ้ะ พี่น้องแนะนำเข้ามาอยู่ว่าลองเฮ็ดแจ่วใส่ขิงเบิ่งว่าซั่น แจ่วซีฟู้ดใส่ขิง แล้วก็กินกับไข่ลูก เดี๋ยวต้องลองจ้ะสูตรนี้ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง บำรุงหัวใจพร้อม กระเทียม ว่าสิดูดกินน้ำ มันคือเป็นเหลืองๆเนาะตัวนี้ เดี๋ยว อุ้ยแซ่บด้วยจ้ะ มัน มันดีขนาดจ้ะ งามพร้อม โอ้ย โอ้ยตัวนี้ เป็นโตอ่อนทุกโตเลยจ้ะระยะสอง ตัวอ่อนที่มีขาน่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาใส่ในนี่เนาะ เช็ดมือก่อน แต่ว่าไข่แดงเพิ่นมันๆแสบๆเลยจ้ะ ใส่กระเทียม เข้าไปในน้ำจิ้มพร้อมจ้ะ อร่อย นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยว <coughs> จะลองกินน้ำเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะ น้ำนัวบ่เพิ่นเอิ้น อืม นัวอีหลีจ้ะ อันนี้ต้มใส่เกลือน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง จริงๆเขาต้องมีเสียงสดน้ำนมจึงเป็นตาแซ่บไปดูดกินซื่อๆมั้งค่ะนี่ <laughs> อย่ามันเหี่ยนะจ๊ะ บู๊นะ นี่ค่ะ ไข่ ไข่ห่างหั่งนะจ๊ะ ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม บางคนเพิ่นมักถ้าได้จ้ะนี่ หม่องเป็นโตอ่อนนี่ แต่ว่าเราผ่านก่อนเนาะ แซ่บ กินกับผักแพรวหอมๆจ้ะ อร่อยมาก อืม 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 นัว มันจะออกนัวๆนะจ๊ะน้ำเพิ่น โอ้นี่จ้ะ เหลืองงามคักจ้ะพี่น้อง ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม เป็นตัวอ่อนแล้วระยะสอง ไข่แดงเขาสิกินเขากระถิ่มลงในเจล มันดีขนาดจ้ะ เข้ากันคักจ้ะ อีกหน่วยหนึ่ง <coughs> สั่งมา สิบกว่าหน่วย หรือยี่สิบหน่วย จำบ่ได้จ้ะพี่น้องเถื่อ <laughs> สั่งของหลายๆจ้ะ สั่งของเยอะ สดกินน้ำเพิ่นเนาะ แซ่บจ้ะ เบิ้งตัวนี้ พูน่ะปูหุ้ยนี่ค่ะ เหลืองงามค่ะจ้ะพี่น้อง สวยมากตัวนี้ เป็นขาเบิร์ทุกตัวจ้ะ เอาถิ่มลงในนี่ สดจ้ะมันนี่ กินผักอีกก่อน กรอบแสบสาแลดิด เย็นๆเนาะจ้ะ แก้เผ็ด เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ไข่ฮ้างฮังหรือว่าไข่ลูกเป็ดเวียดนามเนาะจ้ะเป็นระยะสองเด้อจ้ะเพิ่นกำลังเป็นตัวอ่อนเนาะจ้ะพี่น้องแซ่บเนาะจ้ะมวยกินแต่ไข่แดงเนาะจ้ะเพราะว่า ถ้าเพิ่นยังเป็นตัวอ่อนอยู่นั่นบ่ทันได้มีขาออกมาหมวยกล้ากินอยู่แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเป็นขาแล้วเนาะจ้ะ ขอผ่านก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้ถ้าผู้ใดบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าหมวยกินสวนลวดกินมูม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยคือเก่าจ้ะสุดท้ายถ้าไผมักคลิปนี้เมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย